こんなところじゃ終われない。
変身。
โยและนี่คือสิ่งจากเลนออฟแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด กูมาคนเดียวพวกมึงก็หนีละ มึงตั้งใจฟังนะ ก่อนจะเก่งกูต้องไปฟาร์มก่อน ได้เวลาช่วยก็ต้องช่วยเพื่อนก่อน ได้เวลาวิ่งก็ต้องรอเพื่อนก่อน แล้วถ้ามึงยังไม่พร้อมมึงก็ถอยไปก่อน และนี่คือเลนออฟสาวของแท้กูรำโชว์สาว ไม่มีของกูก็จะรำโชว์สาว ทีมบอกกูโคตรแพรวพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูเป็นแบบไหน แล้วกูต้องโดน nerf อีกใช่ไหม เพราะใน1-1พวกมึงไม่อาจไหว และนี่คือเลนออฟสาวมันเพื่อนเพื่อนรักกูรำเร็วจัดวิ่งหนีกันจัดวิ่งหนีกันจัดกู flicker ตามนะไอ้สัสอ่ะอ่ะแล้วเพื่อนกูนี่ก็โยนกันจัด วิ่งแจกกันจัดวิ่งแจกกันจัดกูเหนื่อยเลยนะไอ้สัสโอเต้ motherfucker เกิดเป็น fighter ไม่ใช่แท้งแต่กูยืนรำพวกมึงตายกันเป็นแก๊งอ่ะตัวอะไรออกลองกินูแค่อันเดียวลำแท้งกูหายไปอย่างไวอ่ะและเนี่ยคือสิ่งจากเลนออฟสิ่งที่บ่งบอกตัวตนอย่างเด่นชัด ก็แค่เลนธรรมดาไม่ได้สำคัญอะไรนะแต่ถ้าจะแพ้เลนกูไม่ยอมหรอกนะฮะอาญามันเป็นสกอยไปกับอ้อยบ่อยอ้อยพาไปสเกิร์ตอาญาชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนคนบ่อยสงสัยไม่ work อ่าฮะ carry ทีมผมนั้นเป็นอยากลอง taste ดีเลยเปลี่ยนเป็นเติร์ดนะแอบมองอาญาทุกทีแต่คิกซี่ก็งานดีอะ so hurt so hurt.